บายดีพี่น้อง
บ่ อืมกินกับข้าวเลยลูกเด้อ
สบายดี FC ทุกท่าน
หิวข้าวได้
อาบน้ำแล้วแล้วนี่
สบายดีสุขุสุขคนผู้ที่เขามาส่งคลิปส่องมียายเงิงกินข้าวแรง
อืม สบายดีพี่น้องหากับปิ้ง
สบายดีป่าลูกป่าลูกเอ้ยมากินข้าวน้ำลูกอีเด้อ
เอามาเข้ามาสิลูก
อืม ไปแม่ลูกอะ
อืม
สบายดีปีไหมถูกๆคนถูกๆ FC เนาะให้ลูกให้เรื่องเด้อให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งโรคไข้ไข้เจ็บกับไปน้ำปีเก่าเนาะปีใหม่นี่มีแต่ความสุขกายสบายใจมีแต่ความร่ำความรวยเนาะให้อยู่ดีมีแห้งให้มันให้ยืนทุกๆคนทุกๆ FC ทุกๆประเทศ
สาธุ
ทุกๆมุมทุกแจ ทั่วโลกนะให้อยู่ดีมีแห้ง
เรียนกินก่อน
โรคไข้ไข้เจ็บก็ให้ไปน้ำปีเก่าไปละ
มันจะครอบย่างปีกไก่
อีพอเป็นเชฟบ่พอมื้อนี่
ฮะ
อืม
ซาซุยก็ฮักก็มาแต่ห่านแม่อาเต้อิหยังอันนี้แม่
หมู
เอามาแต่ไสน่ะ
ฉันหลังหมู
เออ
กะเพราไห
เออ
อันมาทำมึงอยากกินแล้วหมูกระทะมาทำอ่ะอืม
นะจ๊ะ
อืม
เอามาหาเรา
หมูกระทะ
อืม
เราจะกินอ่ะมีช่วย
ไปใจเลย
มันบ่กินดอก
เราจะกินอ่ะมีช่วย
มันบ่อยาก
มันไปกินยังค่ะ
เอากินก่อนอ่ะ
มันสิ ไปอาบน้ำอาบในแล้วก็
อืม
ลงไปกินนำเขาแม่เฒ่าเจ้คันสิไปคันบ่ไปแล้วก็
กินนี่หน้านี้
นอน ไม่น่ายนะ
จะทอดนะ
เออ
อืม
เพิ่นโทรมาเอาอยู่
ไป
ว่าสิมาคือบ่มาเพิ่นว่า
ยังไง
โทรมานำจะแม่นจักเทื่อแหละ
อืมกลับไปกินอยู่เลยอ่าหมูกระทะไอ้นี่เว้นเอามากิน
อืม
อร่อยไหมอ่ะ
ใคร
สวัสดีพี่น้องปีใหม่มื้อนี้กินตีนไก่รสเนี่ยแซ่บๆ
มื้ออื่นปีใหม่มื้อนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มื้อนี้
อืม
อ่า
เออ เอาออกมาแล้ว
มากินข้าวน้ำพญายภาพเด้อ
เอาถ้วยมาไข่ลูก
มาถูกคู่ทุกคน
โอ้ยคานไปบ่าวงาม
ลูกสาวกับบ้านกินเรากินข้าวพอเด้อร้อยนะ
สบายดีปีไหมเนาะพี่น้อง FFC ทุกๆคนเนาะทุกๆประเทศบ่ว่าประเทศลาวแต่ประเทศไทยและประเทศฝรั่งอังกฤษก็ดี สหรัฐก็ดีเนาะเออฝรั่งอังกฤษก็ดีเนาะ
ลูกสาวลูกชาย
เกาหลีใต้ลีเหนือก็ดีเนาะทั่วได้ประเทศ
ทั่วประเทศและ
อืมทั่วโลกว่าจะซะ
ผู้ที่เขามาชมคลิป
สิมาส้มขีบแม่ยายเงิงเนาะมื้อนี้กาต้อนรับอันปี ปีใหม่ได้มืออื่นนี่
ไม่
ปีเก่านี่มันสิเบิดมือนี้ได้กะโรคไข้ไข้เจ็บเนาะก็ให้ไปนำปีเก่า ความเจ็บความโซ่ อ่าความช่วยกับผู้ได้ช่วยก็ให้ไปนำปีเก่าเนาะปีใหม่นี่ให้มีแต่ร่ำแต่รวย ให้อยู่ดีมีแห้งให้รุ่งให้เรื่องเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าแล้วให้อยู่ดีมีแห้งปีใหม่นี่
ไม่ช่วยจักเสือวะ
ให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อลูกเต้าอยู่ไสก็อยู่สหรัฐก็ดีอยู่ไสก็ดี FC ทุกๆคนที่มาชมแม่นายเงิ่งนี่เนาะลูกอยู่สหรัฐและลูกสาวลูกชายก็ให้อยู่ดีมีแห้งปีใหม่สิเริ่มเข้ามานี่ปีเก่านี่ค่ะลูกสาวมาเบิ่งคลิปเนาะคลิปแม่ยายเงิ่งนี่ลูกสาวลูกชายก็ให้สบายดีปีใหม่นี่ให้มีแต่
เอาถั่วไหม
ยำ
ความร่ำความรวยให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อให้ลูกให้เรื่องให้มันให้ยืนความเจ็บอย่าจะได้ความไข่อย่าจะมีให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็ง
มันยังกันนะ อ๋อ
สาธุอ้าวกินข้าวบาดนี่
ปัดโต
อายำ
ปลาโถแขนเสาเหงาเฮาไปกินนำไปเฒ่าเจ้เฮาจนบ่อยากเขาเว้นเฮากินแต่กุ้ง
ปลาหมึกได้ลูก
ไม่มันกุ้งเลยเนี่ย
ปลาหมึก
ไม่ตีนไก่อ่ะ
ตีนไก่หมู
อืม
คือบ่มักหมู
หมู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 
ให้อีพ่อกินดีกว่า
กินข้าวแลงสำบายดีปีใหม่พี่น้องเอ้ยอีแม่กินข้าวก็ยังป่นกระป๋อม
อืมบอกกับก้อนจะเช่าฮะบอกคุณเขาเย็นกับคือเขาหอด
ยังจะกินข้าวเย็น
อืม
เรียบยังหลอดนำ
อืม
ป้าโถบักฮามได้กินหมูกระทะอีกมาแต่เล่นน้ำน้องอาเต้
อืมจะมันแข็ง
อาเต้ให้มาบ่ลูก
บอก
ผักมาก
หักมากบ่ฮัมอืม
นะปะคูนอยู่ในนะปะคูนไหวมา
อืม
เฮาก็มา
อืมอืมอืม
อืม
ฮะ
มันบ่ได้ใหายนำ
อืมใส่ขังอืมงั้นปลาคูนเห็ดคือหายสิมันจังบ่หาย
เป็นนั่นก็
ปลาคูนจะว่าเมื่อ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 จะว่าแล้วด้านอันนั้นอันนี้แล้วมันจัง มันจังบ่หายน้ำค่ะ
บักคูณเฮ็ดคืออยากตีบักอีนี่มันก็บ่ให้มามันก็มันก็ให้มาบัดนี้
อืม อืม อืม
คันว่าไปเมือลูกเมือเมือเมือแล้วก็หวาย
เออ
เขาเว้าดีเพิ่นสิอยากให้มาบ่เว้าสิให้หายหายเพิ่นนำแหล้วเนาะ
เจ๊ เออ
อืม
ตัวว่าอีขี้บ่
อืม
ย้านเต้เปื้อนเพิ่นก็กะยุหาก็เลยเอื้อหนีอีหนีล้างขี้มาจั่งมาใหม่
เออ
เออ
อืมกินครับปลาโถใส่ปลาหมึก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 
ปลาหมึกยังคือเป็นแนวนั้น
ปลาหมึกใหญ่
มีได้ปลาหมึกเนี่ย
ยังไก่เรือลาย
ซุมเรากินนำข้าวแม่เฒ่าเจ้ก็มีเขาเอื้อยว่าแหน่มื้อนี้
นั่นนะอย่าเล่นว่าหัน
อืมถั่วให้ลูกอ่ะ
มันบ่อยากอะไร
อืมไม่ถั่วครับ
ลูกอีเนี่ยเอ้ยมันคือลูก
เหงาคือ
ไป เจ้าน่ะ
อืมอีจอยลงไปท่านชูอยู่บอก
ทาน
อืมหมอบอกกินได้นะนี่
อืมจอยก็ลงไปกินนำกันถ่ายคลิปแหน่หมอก็ได้
อืมว่ะ
อีแม่คือสิอ้วนๆขึ้นเนาะเออ
อ้วนจะบอก
เออ คือสิเว่งๆอ้วนๆขึ้น
กินยังกับพ่อจังเก่าอยู่
หากมี
หายาเลยเขาเค็ม
อืมบ่มันมีเนื้อมีหนังขึ้นกว่าเก่าอ้วนพีดีงามขึ้นกว่าเก่า โอ้ย
มากินข้าวแล้วครับเนาะ
กรุณาเปลี่ยนแหน่เด้อชุดน่ะ
อ่า
สามสิบสองวันสี่สิบสองมื้อพัดแต่ใส่มานี่
เลยแม่ตบก็แห้งใส่ซะ
ฮักกะใส่
บ่
อืมใส่ขึ้น
บ่ฮักกะใส่นี่ฮักกะใส่มื้อเช้านี่
น่ะขี้หินน่ะนะ อืมหัวหินบ่แม่นละขี้หินดอก มันตั้งอย่างมันอยู่ในเขาแต่แต่แม่เก็บ
ปีใหม่ก็คือเก่าต่างแต่เฒ่าลงเบิดเท่านั้น คือจั่งว่าเนาะแม่
อืม
คือจั่งว่าปีใหม่ไปเลยเลยคือจั่งว่าเฒ่าไปเฒ่าไปแล้วก็ตายเลยแม่นบ่แม่
อืม
ว้าสบายเลย
ไผก็ตายคือกันเบิดบ่
อืม
เราก็ตายบ่
เฮ้ย
ห้อง
บ่ว่าแต่ผู้หนุ่มผู้น้อยเนาะขันหอดมึงผู้ผู้ถือมาหน่อยก็ตายเลย
บ่ถือมาลายได้จ้ะ
อย่าคือว่า อย่าคือว่าขึ้นไปอีกแบบคือจั่งว่านับมื้อตายคือจั่งว่า
ผู้ถือมาหลายก็บ่ตาย
เนาะ แม่นแล้วเดะพี่น้องอย่าคือว่านับมื้อตายแปลว่าแนวใด
ถือมาลายลายลายจ้ะ
นับมื้อตายแล้วเลื่อนมื้อเลื่อนมื้อไปเรื่อยเรื่อยโลดจักมื้อใด
แซ่บได้อนะ
มันก็ใหญ่ภาพแล้วมึงหมักตาย
เออเจ้านี่บ่ตายแม่นบ่พ่อ
มึงหมักตายผมก็ตายผมหมัก
บ่มัก
นะ
อืม
หัวงอกก็เป็นได้ค่ะเป็นบ่าวอีกนะ
อืม
พ่อใหญ่พานเนี่ยหัว
เขาเจ้าว่าขั้นขั้นตอนที่หนึ่งนี่ความตายนี่มันมาเตือนนี่แม่นเส้นผม
หัว
เส้นผมงอก
อืม
ขั้นตอนที่สองมันมาเตือนนี่แม่นแขว
อืม
เออ
มัน
ขั้นตอนที่สามนี่อิหยังวะเขาจะเว้าอยู่ขั้น
ไปบ่ได้
เออขั้นตอนที่สามนี่แม่นแข้งขาเขาเจ้าอะได้
อืมใกล้แล้ว
ขั้นตอนที่สามนี่ก็แม่น
ใกล้ ใกล้เลยกระบึด
ขั้น เออขั้นตอนที่สามนี่แม่นแข้งขามาเตือนนี่แข้งขาพิการเปี้ยลอยลงแล้วก็เริ่มแล้วบัดนี้ก้าวเข้าสู่ความตายเพิ่นเตือนไปทีละขั้นตอน
อืม
หอยภาพมันเตือนจากแนว
คือว่าเจ็บแขวอยู่บ่
เข้าแล้ว
เศร้าแล้ว
บ่เตือนจักแนวนั้นได้ผมกันหมองเนาะเอออืม
ผมก็เตือน จะแม่นจักเทื่อแล้วบ่เทื่อแต่ยอม
อืม
แม่ผม
เอา
เอ้าผมคนหมอกตายเหรอ
หงอก
คนบ่มักตาย
อืม
จะร้อยเถื่อ
เห็นเห็นงอกยามใดแล้วเอาไปย้อมงอกยามใดแล้วไปย้อม
อืมก็เศร้าเลย
ฮะเท่าแล้วงอกเท่าแล้วลอกหัวงอกก็เป็นดำเพิ่นว่า
เออคันว่าอั่นแขวเพิ่นก็เจ็บอยู่สองเทื่อเลย
อืม
เศร้าเบิดเดียว
เซาเบิดแล้วบ่โอ้ย
คนหมอกตายเหรอ
หำดับไปชี้จะหัวตีมึงอ่ะกินได้จังล่างลูก
สาธุ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีปีใหม่เด้อพี่น้อง
น้ำมัน
สวัสดีวะลุง
อืม
ไปเลยน้อง
สบายดีปีใหม่ปะลุงนะแม่
สวัสดีปีใหม่
โอ้ยลิ้น
ปีใหม่นี่ให้ลุงอยู่ดีมีแห้งไว้จุขู่จุคนเด้อว่าไหมลูก
มียายเงิงอ้วนขึ้นอหลีไผว่าได้ก็ว่าโลด
บอบ่เป็นแม่
หน้าเบ่งหน้าขาวขึ้นกว่าเก่าคือจะเลือกเป็นน้ำแสงไผบ่
โอ้ยไพ่
ฮึแล้วจะจะเข้าไปเบิ่งเด้อในคลิปเจ้าเองน่ะจะสิเห็นความแตกต่างแต่กี้กับตอนนี้เราก็สิมาสังเกตเจ้า
นั่นนั่นตื่นช่วยช่องจำมือมานี่บอก
แล้วอ้วน
อืมนั่นตื่นช่วยมากันเลยอ้วนไง
อ้าวเจ้าก็คือบ่นอนตื่นสวยเจ้าเพิ่นลุกมาเฮ็ดหยังข้าวก็บ่ได้นึ่งเจ้าเพิ่นลุกมานั่งเฮ็ดหยัง แล้วเบิ่งยามมื้อเช้าข้าวหมู่ก็นึ่งเพิ่นยังลุกมาเฮ็ดหยัง นอนจนตำโป่งปุ้งๆพู้นว่ะ
อืม อืมหนาวหนาวเนี่ย
สบายดีไปแล้วเด้อ
บ่แม่น